สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่โคกก็มาตลาดที่ตลาดสีเวียงอีกทีหนึ่งนะคะเนาะพอดีน้องอ้อยเห็นไอ้แม่ค้าเพิ่นขายหอยนะคะเนาะเห็นหอยน้อยใหญ่ใหญ่ตามน้องอ้อยมาเบิ่งเลยค่ะ อ่านี่ค่ะพี่น้องคะโอ้ยดูสิ หอยแกนเบิ่มเทิมเลย อันนี้เก็บมาจากน้ำตกที่ไหนวะน้ำตกขุนกรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อืมนะคะเฮา โอ้แกนหลวงขนาด มันสุนๆกันเลย สองโลกันหน่อย
อืม
นี่ค่ะน้องอ้อยจะเอาไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวตามไปชมนะคะโอ้ยกันหลวงขนาด อ๋อเดี๋ยวกันเลยเดี๋ยวไปเอาสตังค์ก่อน <laughs> มาได้พกสตังค์มาก็นะคะปาดเก็บเหมือนขนาดกับเจ้านี่ เก็บเหมือนกับเจ้านี่
เก็บเมื่อวานค่ะ
อ๋อเยอะมากเลยเลย เยอะก็เจ้า
เล็กก็เยอะนะแบบเนี้ย
อ๋อ เยอะขนาดก็เนาะเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวไปเอาสตังค์มาก่อน อ่อนซ่อนหอยไงค่ะพี่น้องคะ อ่ะเดี๋ยวไปตลาดแป๊บนึงนะคะเนาะไปซื้อของมามาแกงหอยกัน มาเด้อพี่น้องคะมาหอดราคาจุดนัดพบ จุดนัดพบของเฮาสวนครัวลุงเด่นค่ะ
อืม
กะ ได้ น้องอ้อยหอยใหญ่มาเนาะจ้ะเนาะโอ้ย
แต่ยัง ได้หอย ได้หอยใหญ่
<laughs> หอยใหญ่อีหลี
เบิ่งดูเบิ่งหอยใหญ่ไว้ดู
พี่น้อง อืมคุณนะพี่น้องคะคุณนะ
โอ้ใหญ่แท้ว่ะ
น้องอ้อยหอยใหญ่อ่อนซ้อนเห็นหอยใหญ่แลนไซเลยค่ะคุณ เด้อแต่ เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าสงสัยว่าเป็นยังน้องอ้อยคือตั้งสั้นๆมาเบิ่งนี่หอยใหญ่อีหลีค่ะ ของแท้ค่ะ
อื้อ
ของแท้
แต่แซ่บเนาะโอ้ยหอยใหญ่อ้อยไป
เน้นหอย แทงมาก็เลยขึ้นพอเห็นหอยใหญ่แล้วก็เลยอยาก
อืม
เนี่ยค่ะ โจโจ ตำบักฮุง ใส่แครอทจักน้อยตำโจโจกะลวกหอยจิ้มค่ะ
เอา สวัสดี
คือคือคือเบิดแห้งมาจะใส่ไปเขาปลามากคือเบิด
สวัสดีสวัสดีน้อง ไปเข้าป่ามายุ่งครบหลาย ยุ่งครบ
อืม
ตำบักหุ่งหมดน้อยป้าตำบักตำบักหุ่งใส่
จ้า ใส่หอยหอยใหญ่อืม
หอยใหญ่เนาะ ตามชื่อช่องเลยครับ
ค่ะวันนี้คอนเทนต์ค่ะคอนเทนต์หอยใหญ่
ใส่ครก
นี่
ตำแหลกแหลกเออไม่ใช่
ตำบักหุ่งอืม
อ่ะ จ้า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 เดี๋ยวรอชิมเบิ้งเด้อ
จ้า
อยากกินหอยมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เนาะตาแซ่บเนาะ
อืม
อ้อยไม่เคยเห็น
ครับเนี่ยใหญ่ๆลวกจิ้มเนาะคุยกับตำบักหุ่งเนาะ
เหรอ สี่ตัวเต็มแบบเต็มมือเลยอ่ะ
อืมคุณน่ะ
หอยอ้อย ตัวใหญ่มาก
หอยน้องอ้อย
มาเด้อพี่น้อง
หอยน้องอ้อยว่าจัง
หอยเนาะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องอ้อยตำ
เอาสิว่าจังไหนก็หอยเนาะ
เดี๋ยวให้น้องอ้อยตำมาหุงแป๊บนึง
เอาไปโหลดดิมา
จ้าไปไป
รอเดี๋ยวรอชิมครับรอชิมครับ
จังมากัน จ้า
โอเคเอาอันสีฟ้านี่
จ้ะ
เอามีสิต้มหยังบ่
บ่หลับจะรอที่ต้มปลาให้เหรอ
อุ่นเขาบ่อุ่นเขาบ่
อุ่นเขาลูกนานลุงเด่น
อ่ะใส่แค่รสนะมันบ่ย่อย
อุ่นแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จ้าใส่แครอทน้ำ
ถ้าย่อยอันใส่แค่รสกันเนาะ
นี่นี่ซ้ำนี่มันเสียดายน้ำไหม
จ้า มาค่ะพี่น้องคะลวกหอยค่ะลวกหอยหอยหลวงหอยหลวง
น่ากินมากหอยใหญ่ๆเนาะ
อืมทางผุ่นก็ฟักไปเด้อทางผุ่นอันนี้น้องอ้อยลวกทีเลยเด้ บ่ใส่น้ำอดจุใส่ทีหลัง
อ๋อ
แล้วน้ำมันออก
มันก็คั่วหอยน้อยเนาะ
อืมค่ะ แล้วน้ำมันออกเหมือนง่ายไง
เดี๋ยวเอาตะไคร้อะไรใส่ไปหอมเลยนั่นน่ะ
ค่ะเดี๋ยวตะไคร้ใส่ ผักใส่ดับข้าวนะคะเนาะนี่ เราโอบฟ้าไว้ค่ะพี่น้องค่ะเรียบร้อยแล้วก็ตำบักหุ่งโจ๊ะโจ๊ะ <laughs> ไปเดี๋ยว เหลือจักหน่อยค่ะพี่น้องจักหน่อยพออดจุ แล้วก็คนแล้วก็ปิดฝาเลยนะคะ ได้กันจักหน่อย น้ำหอยมันออกเองจ้ะ วันเอ้าคือหน่อยเลยไปมันสิเอ้าเปลี่ยน หน่อยเว้ย พี่น้องค่ะ พอแล้วอืมตัวหนักอ้วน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  นะหมดเวลาตำมะฮุงละหอยห้ากระสุกแล้วค่ะ หอยเราสุกแล้วตำมะฮุง ก่อนเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
สอบละร้อยเศร้าบ่
ระวังที่รอเมนูลุงเด่น
รอกินพร้อมกันนะจ๊ะจะได้แซ่บๆ
โอเคค่ะ เอาตำซาซา
ร
ถ้ากินบอลุงเด่นนะเดี๋ยว
ของน้องอ้อยเป็นเมนูออเดิร์ฟกินก่อนได้ของน้องเด่นนี่ต้องกินกับข้าว
อ่า แมนอยู่แมนอยู่
จ้ะ
เดี๋ยวก่อน ว่าเดี๋ยวจะได้ไปกิน ล่องทองไปแถบไปกินอัน ยังก็ออเดอร์ลุงเด่นอีกเมนูลุงเด่นอีก
ของน้องเด่นนี่กินแท้บ่แม่นออเดิร์ฟนี่ เมนูหลักเลย
เดี๋ยวจูนสมองไม่ก่อนเริ่มเบากลับหน้ากลับหลังแล้วมันเป็นยังไงก็ว่า เพื่อนกำลังใจกันหลายหลายได้เรียกกัน แต่กองหันไปเบิ้งในมือแต่กำลังใจยืนเบิ้ง
มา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 เบิกเบิกเบิกมามาอยู่ใกล้ๆกันได้นี่ที่ไหน
อืม
มาเพิ่มบอกพริกไหม
ทำบลกปกเบก
โอ้โหแล้วแถมแถมลงข้างล่างเม็ดหนึ่งของดีของดีมาให้เจ้าที่
อืม ที่อยากแล้ว
หอยน้อยน่ากินมันตัวใหญ่ดีเนาะเดี๋ยวขอแอบชิมได้ไหมน้องอ้อยนี่
ค่ะนี่เอามาจิ้มฟันลุงเด่น
โอ้โทษมา ไม่เคยไปเจอตลาดกับน้องอ้อยมาเมื่อกี้ก็หอย
สะดุดเลย
มันทำไมมันใหญ่
ยังไม่ได้เข้าตลาดเลยนะเมื่อกี้ที่ไป
ครับ
เดินไปถึงหน้า
เขาเอาใส่ถาดมาคนขายเขาใส่ถาดมามันใหญ่จริงอ่ะห้าลูกห้าลูกเนี่ย ดู โอ้แล้วก็เนื้อเยอะเลยน้องอ้อยดูดิ ครับดู
มีใครบอกลุงเด่นโอ้ย
มีไข่พร้อม อืม
ได้แตกแบบ
อืม ครับ
ได้คอมีด
หอมตะไคร้
อ่อน
อืมอืมกว้างมาก อายุไม่ต่ำกว่าหลายปีอยู่เด้อใหญ่ขนาดนี้นะ
หลายปีแล้วบอก
ใหญ่ขนาดนี้ครับ
ไปตะกินมาเหรอเฮ้ย
ครับครับ
มันคือผู้บ่าวโอ้มันคือผู้บ่าวหน่อยเพราะว่าสันโอ้ยโอ้ยหลวมปาก
ถ้าเป็นคนก็อายุประมาณสักสี่สิบกว่าแล้วแหละผมว่า
อืม โอ้ยเนาะ
แล้วกรอบเด้งดีอร่อยอยู่ครับครับ เอาเด้อ ขโมยกินหอยกันเด้อ
เอามาหุ้งกัน
ตัวนี้ไงนะ ลุงเด่นก็ซื้อมากิโลนะพวกนี้จะแข็งแข็ง
อายุสี่สิบปีนี่มันเด้งดีแต่
ฮะ
กรอบเด้งพะนะวะ
มันเคยกินละติ
บ่แม่น มันสิเข้าข้างเจ้าของติหือ
มันเหรอ อืมลองว่าเขาข้างกับของป่ะ
อายุสี่สิบแก่สี่สิบแปดสิบเก้าตัวเด้งๆกรอบๆเนาะ
นะเดี๋ยวตำมาหุงก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวตำมาเบิ่งหน้าตาเนาะค่ะเนาะ มีหอมประกอบอ่อน มะเขือเปราะ
ตาให้ยายอ้อยตำบักฮุงก่อนเด้อยาย
อืมจ้ะเดี๋ยวตำถ้าเบิ่งบัดเทเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้า
ว่าแต่แซ่บ
ยิ่งดาก็เครื่องมาให้ เต็มพระถาดอยู่ <laughs> จักสิกินเครื่องแล้วกินตำบักหุ่งดิ
ใส่เครื่องหลายๆใส่
อืม เฮ็ดน้ำโจ๊ะโจ๊ะ
น้องนี่นะ
น้ำลายแตกแล้ว
ไปยังไง
อืม ว่านะโอ้
อืมหอมเลยยายอ้อย
ถ้าเครื่องกับเครื่องโคกแล้วพี่น้องค่ะ
<laughs>
อืม
ไปแม่ลุงเดชไปยืนให้กำลังใจพี่อ้อยหน่อยไปชิมหน่อย
โอ้ย
มามา
มา
มามา
มันเป็นยังไงมันเป็นตึงตึงตังตังวะ
ลองซิมเบิงไงเด้อแต่บอกว่าเวลามันได้นะ
อืม
วันนี้คลิปก่อนหน้าวันนี้น้องอ้อยกับลุงเด่นกับหญิงดานะกับทีมงานนะครับไปหาเห็ดไปเข้าป่ากันตั้งแต่ เดินทางกันตั้งแต่แปดเก้าโมงนะตอนนี้ห้าโมงเย็นนะครับวันนี้คือโอ้โหเมื่อเช้าไปฝนมันตกหนักก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นภารกิจ
อ่ะลุงเด่นชิม ค่ะ
ก็มาดูใกล้ๆให้หน่อยกล้องเนี่ยน่ากินไหม ตำบักฮุง โอ้เผ็ดๆเนาะ
อืมท่านได้ชิมน้ำลายแตกลงแล้วนี่
อืม เมื่อกินกับหอยหอยนาเม็ดใหญ่ๆนะไฟก็ไหม้หม้อไฟก็ไหม้ของน้องหญิงดาไปหมดแล้วตอนนี้นะ
ไฟลุกบึมบึมเลยจี
อืม อืม
เอาใส่ยังบ่
อืม
ช่วง
ตื่นเลยเหรอพี่น้อง
คือเจ้าของสวนมังนาว
อืม
ชิมกัน
ตื่นเลยครับ
อืม
อืม
น้ำตาลจังหน่อยเนาะ
แซ่บเลย
ว่าบ่
อร่อยนะอร่อยนะ
อืมว่าเนาะหั่น
แซ่บละ
อืมนะนี่เด้อพี่น้องค่ะ อืม
โอ้ยสีสันนะ
โอ้ยเนาะ
ฟาดฟันขนาดเลย
หอยเห่าวัดที่นี่ เดี๋ยวหอยมาเทบัดนี้
อ๋อหากินยากเด้อพี่น้อง ตำมะละกอตำบักหุ่งหอยใหญ่ๆนะ
หอยแม็กเครื่องถาดเลย
อืม
ใหญ่มาก
บ่ได้ใส่เคียงอย่างอื่นอ่ะ
อืม สุดยอดเลยน้องอ้อย โอ้โห
น้องน้องดาว่ายันมาพ่อ
อันนี้อลังการมากพี่อลังการมากจริงเลยผมว่าคลิปนี้น้องอ้อยอลังการมากคือ
น้องดาเอาอันหอยเชอรี่มาฝากอีก
อืม
ยินหอดพี่อ้อยหอยใหญ่ใส่โคกกับหอยโอ้ยนั่น
อืมหอยใหญ่นี้เอาขึ้นปลาเอาขึ้นปลาเอาขึ้นปลาแบงขึ้นปลาให้กินหน่อย
ต้องเอาใหญ่เดียว เออเอา มาเฮาบัดทีนี้หน้าตากล้อง
ปลาเอาเถอะน้อย
นะคะ
น้องอ้อยหอยใหญ่ตำบัก ตำบักฮุงใส่หอย
หอยหอยไงติ
อ่าเดี๋ยวอันนี้เอาสวดๆกันเลยเนาะน้อยเนาะ
ฮะ จ้าเอาเฮากินใส่บัดนี้เฮาไปนั่งกินพุ่นเนาะ
นี่ แป๊บหนึ่งก่อนเด้อหาหาแม่จิ้มก่อนเด้อ
อืมแป๊บนึงกันเด้อติใส่ละนี่ดิ มามาสาวๆเฮาไปนั่งกินพุ่นน้ำกัน
แม่จิงดามาชิมเบิ้งแม่มันเป็นจังไงรสชาตินี่
สักคำสองคำ เฮานั่งกินนี่ได้บ่โรงเรียนพูนไป
ครับ กินหอยจูบ
ได้ปะ
หอยใหญ่จริงอ่ะ
หอยขึ้นมาไง
เต็มคำมากเลย
มาดามา บ่ต้องหากินนี่ละเนาะ
นี่ละ
ฮะ
เต็มปากเต็มคำเลยฮะ
ไม่อยากขึ้นไปเทิง อ่ะลุงเด่นเอาเก้าอี้บ่เอ้า
เราซ่อนแถวหอยไหม
ไม่เอานั่ง
เดี๋ยวพี่น้อง
นั่งอย่างนี้แหละ
มันเรียกขึ้นไปเทิง
เอาแคบหมูกรอบเออพี่แคบหมู
มันมีแคบหมูอีกอยู่ได้ยิงดาอยู่ถุงหนึ่ง
อืมแต่แค่หมูอีก
อืม ตากล้องอดเอากันเด้อตากล้อง
ก็หอยหวานเลย
เอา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 
อุ้ย
นี่ยัง
นึกว่ามันมาแล้วมัน
อะไรคะพี่น้องคะ เอ้า ขอภาพนิ่งจักหน่อยเนี่ยบัด
โอ้ตากล้องก็หอมหอม
ขอภาพนิ่งจักหน่อยเนี่ยหันแบบ ค่ะ
แต่พี่อ้อยอาวุธเฮาอยู่ไส
อืม
ขออาวุธจักหน่อยเด้อ เอาได้บ่ว่าหั่นถ่ายภาพนิ่งบ่
ได้ถ่ายแล้ว
นี่อยากให้ทีมงานมามาถ่ายตรงนี้แป๊บนึงนะ
ถ่ายตรงใด
ว่าหอยมันตัวใหญ่ไม่ใหญ่ลองดูด้วยกันครับ คือสี่หอยสี่ลูกนี่เต็มมือเลยใหญ่จริง พิสูจน์ได้ว่าใหญ่จริง
เอาที่ยับใส่หนาโรงเรียนดู
พี่อ้อยพี่อ้อยจับขึ้นบ่เราถ่ายภาพนิ่งไหม
มาได้มาได้สนวิดีโอวิดีโอแล้ว
ถ่ายกันถ่ายไปเลยเด้อ
เอากิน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 ขอกินกันเด้อแต่แต่กล้องได้ต้องมาซิมเอา
เอากินในอันใหญ่ๆเลยลุงเด่น
ไม่เป็นไรชิมกันเลยเดี๋ยวไฟเสียวฉากหลังนี่ไว้ไฟสิจัดการคนเดียวหมดเลย
อืม อืมอร่อยอ่ะ
ค่ะพี่น้องค่ะ
หอยจูบใหญ่ขนาดนี้มัน
หายากเนาะลุงเด่นเนาะบ่บ่มีเด้
หายากคืออาจจะเจอเม็ดสองเม็ดแต่ไม่เคยคิดว่าจะเจอใหญ่เยอะขนาดนี้
มื้ออื่นเข้า
อันนี้ทั้งหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นทรายเด็ด
มื้ออื่นฝนบ่ตกขี่รถเก๋งไปเก็บบ่ยาย
ปุ่นป้าตัวไทยมัน ฮะ
เพิ่นเขาขี่รถเก๋งไปเก็บบ่
กะจังว่าลุงเด่นว่าบ่ไปเด้อ
คุณน่ะ สาธุ
คุณนายใหญ่ให้เนาะ
ใส่เปิบมือเด้อค่ะ
เปิดมือเลยเปิดมือ
น้องค่ะฮ้อนๆเนาะ
อืม
อืม
กรอบเด้ง อร่อยมากเนาะ แต่เราจะได้กินลาบปลาหรือเปล่าเนี่ย มาแซ่บเลย
ลาปลาขึ้น
แซ่บ
ตำบักหุ่ง
อืม
อืม
ก็แซ่บบอกหอยก็ใหญ่เต็มคำเลย
มาขออีกคำหนึ่งกันเด้อเป็นตากล้องกัน
อืมเอาเอาเอา
อร่อยมาก
อยากให้ตากล้องซิมบ่
อืม
หอยเต็มคำคักเนาะเยอะเนาะ
อืม
สมใจอยากเลยครับเนี่ย
อืม
อืม
เห็นหอยอ่อนซ้อนเนาะ
อลังการงานสร้างดูดิดึงออกมานี่แบบ หัวใหญ่ๆเลย มันหวานมันสดอ่ะมันหวานเนี่ย
นี่นี่นี่เบิ่งนี่ลุงเด่นคำนี้แฮงคัก
อืม แล้วเวลากินกินกับตะไคร้อ่ะ เวลาเอาไปต้มอ่ะลวกใส่ตะไคร้น้องเอ้ยมันใส่น้ำนะมันหอมตะไคร้อีก
กินกินตะไคร้ออกมาเนาะ
อืมเข้ากันดีเลย
บ่ข้าวเนาะ
อืมครับ
อืม
โอ้ย
เอากล้องไปซิมเบิ่งบาทนี่
เจ้าของซองไปให้เจ้าของ
อืมอยากให้ซิมอยากให้ซิม
ถ่ายนั่นเด้อเดี๋ยวกินหมดไปก่อนเลยเด้อ
อืม <laughs> จงทองไปกินลาบปลาเนี่ยเด้อ
อัน เอาเอาได้ว่าเอาซ่อนซ่อนซ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาซ่อน
ซ่อน
มันนะคะ
อร่อย
ตาแซ่บตาแซ่บ
อร่อยที่น้อย
มันนะ กล่องหลักฐาน
เนี่ยเวลากินนะครับกินแทงนี้นะ
แล้วมันก็ไข่ด้วยนะเต็มเต็มเนาะ
อืมอืม
อ่ะซ่อน
ลุงเด่นไม่กินไข่ <laughs> เห็นแล้วลุงเด่นไม่กินไข่ ไม่กินของอร่อย
เขากินกันเหรอไข่ไข่หอยอ่ะ
อุ้ยอร่อยนะ
ฮะ
อันนี้มันไข่อ่อนกินได้ลุงเด่นถ้าถ้าเป็นเออถ้าเป็นถ้าเป็น
ไข่แก่ก็กินกลอมกลอมกลอมเลย
ไข่นั่นนะมันจะ
เพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ยว่าเขากินหอยกินไข่หอย
อืม
นี่พี่อ้อย
หอยจูบนะ แล้วดูยินได้นะ
อืมนี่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 ค่ะพี่น้องค่ะขาวๆนี่
นี่นี่อันแบบนี้กินได้บ่ขมค่ะ
อ๋อ
บางคนก็ขี้ออกไม่เอาออกก็ได้ อืม
ดาบ่
อ๋อ
เออนะเบิ่งยิงดากิน
ออกแล้วดาจังซี่แล้ว
อืม
นี่เด้อค่ะ
อ๋อ
จังซี่กัดใส่จังซี่
อืม
ไว้ไง
แล้วเนาะ
อ๋อกินอย่างนี้เลยบ่
นี
แบบนี้เลยลุงเด่น
่
ไม่
วับ
อืม
อันนี้ช้อนผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินดู
น้องฟายกินน้องฟายกินหอยบ่นี่
กิน
ไม่ถามลุงเด่นว่าลุงเด่นกินหอยไหมนะ
<laughs> ว่าถามแล้ว
อ่านี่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 น้องไอมาดูดิน้องหญิงดาบอกให้กินไปทั้งพวงเลยนะ
ค่ะ อืม
กินทั้งพวงเลยนะ
กินทั้งพวงเลยอร่อย
อืม ใครบ่มากินลูกน้อยๆมั้ยนะ
อืม
อืมแล้วแต่ผู้มักเนาะ
แต่ใหญ่ละมากมันกอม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 
อืม
อืม
เป็นไง
ได้นะ
สูตรตำบักหุ่งกันเด้อ
อืม
บางทีมันโดนมันโดนฟันหน่อยเราก็แบบรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันมันหยาบหยาบอะไรเงี้ยแต่ว่าเรา
เอาพี่ออกจากนั้น
ค่ะ
กัดไปเลยเนี่ยก็ น่าจะเป็นแคลเซียมดี
อืม เป็นความชอบ
อืม
บ่คือกันเนาะบางคนก็มักกินไข่มักกิน
ครับ
มันมันกับบ่ทันได้ขมเลย
บางคนก็มักกินไข่มักกินพ่วงมักกินอิหยังกัน
อืมอืมอร่อยอร่อยอยู่
อืมซื้อหอยก็ดีนะ
อืมผลนะหอยเชอรี่ แซ่บหลายแซ่บหลาย
เด้งๆนะครับ
ไปให้เลย
แต่ผมว่ากินอย่างเงี้ยอร่อยกว่านะ
อ่ะ ค่ะ อืม
อ๋อยังด่าใครมันกินได้ปะนี่
ได้อันนั้นบ่แม่นอันหัวมันเอาหัวออกเรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้ว
อืม
ไม่ไม่ไม่
อืมแต่บาย
มันเขาเอิ้นอีหยังอันเขาเอิ้นลิ้นมันบ่อันนั่น
บ่ไว้ใจ
อืมหัวมัน
บ่ไว้ใจเอาเอาเอาไป
อ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดเจ้าของช่องดูก่อนกำลังเดี๋ยวกำลังแซ่บอยู่
ตั้งกล้องแล้วคนนี้ตั้งกล้องแล้วบาดนี้
เจ้าของช่องหิวเนี่ย
อันนี้เป็นยังไง
มามามา
อืมตั้งกล้องกันเด้อพี่น้องนี่ละกำลังกินน้ำกันหลายๆคนนี่ละแซ่บ
ได้บอกอย่าให้เปลี่ยน กินท่านเนี่ย
อืมแมนอยู่ โหนี่อร่อยจริง
อืม
อืม
ในมุมพอดีเลย
อยากกินหอยจูบมานานแล้วแล้วมันน้อยมาทำอย่างเงี้ยผมว่าโอเคนะ
มามาพี่อ้อยมา
เอานั่งนั่งนั่ง
อืม
มันได้น้ำกันเบิดด้วยนี่
อืม อืม
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
น่าอร่อย
มามามา
โอ้ยหอยเชอรี่
เอา แล้วก็สิเป็นหนึ่งเขาให้
อร่อย
นาเล่เออนาเล่ <laughs> ลุงเด่นจงทองไว้ให้
ลุงเด่น
อืม
ปลาลุงเด่นนะ
เดี๋ยวจะโทรหานาเล่อยู่ให้นาเล่มาช่วยกินลาบป่าแน่นาเล่
แซ่บเนาะ
อืมจากซอนเป็นมือแล้วเนี่ย
อืม
อืมบ่แต่มังหุ่งต้องกินมื้อแซ่บ
แม่นอยู่ตำบักหุ่งต้องกินมือ
เสียดายไข่
เอาไปเอาจกออก
ไข่ป่าไข่แน่ไข่หอยเนาะอืม
เอาเนาะแซ่บเด้ไข่
อืม
ถ้าถ้าใครบ่แก่เที่ยดัดกินอยู่ถ้าใครแก่ๆจนยำมันมันยำยาก
เนี่ยแหละพี่น้องค่ะ
หญิงดานั่งเราไม่เห็นหน้าหญิงดาน่ะ
อ่าอินดานั่งได้อยู่
อืม อืม
นี่กันหน่วยใหญ่ค่ะเดี๋ยวอ้อย
แซ่บพี่น้อง
ก้อย
หวาน
อร่อยอร่อย
อร่อยจริงว่ะ
โอ้ยถ้าลุงเดนมาพาไปตลาดมื้อนี้ก็สิบ่ได้เมนูหอยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ซึ่ง
นั่นสิกินได้
เราไปกินหอย
อืม
ได้
หอยหอยแครงกิโลร้อยแปดสิบนะ
กินเบิดแล้วเด้อคนกิน
มากินหอยนี่ผมว่าอร่อยมากนะก็ได้อยู่นะ
เขาขายหกกิโลละหกสิบเอง
อ่อมหอยเนาะ
อืม
อ่อมหอย
แซ่บอยู่แซ่บ
อืม
ออมใจพักอะไรนะ
น้องสาวๆอยากกินหลายเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวจะลาปลาให้กินแซ่บๆไปเด้ชอบลุงเด่น
ยังไง อืม
อืมอร่อย
ยังไง อ่ะ
หอยมันอ้วนอยู่
ปีคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวทางนี้ก็สิกินกันไปยาวๆเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ
ครับ อันนี้อร่อยจริงอ่ะ
อืมแซ่บนี่ค่ะ
ไม่มีผู้ใดหยุดเลย
น้องอ้อยก็เข้าใจทำนะคือแบบว่าเอาอะไรนะ ไม่ได้เอาน้ำต้มหอยคือเอาน้ำเอาหอยใส่เฉยแล้วก็
หอยมันจะคายน้ำออกเออ
ความร้อนเออมันคายน้ำออกมาแล้วก็เอาตะไคร้ใส่เข้าไปมันได้หอมเลยอ่ะ อืม
พอดีมันไม่มันน้ำมาเยอะแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงมันสีอมร่อม
ครับ อืม ครับ อร่อยจริงนะ
เทิงเทิงหอยมันอันเพิ่นแช่ให้ดินหยังออกแล้วเนาะมันก็เลยกินง่าย
อ่า พอเก็บ ข้ามคืนแล้วเนาะ แต่ถ้าเก็บมาใหม่ๆก็ยังกินไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะมีขี้
อืมมันอมดินไว้
อืมเหม็นไส้
นี่เขาเขาเก็บมาเมื่อวานแล้ว
ต้องขังไว้คืนนึง ค่ะ ต้องขังไว้คืนนึง
เขาเอาใส่ถาดมาผมก็งงทีแรกนะ
อืม
แกเดินอะไรแกเอาใส่ถาดเอาใส่ขันมา
ใส่ขัน
จ้ะ
มันก็งงงว่า ขันอะไรเหมือนจะรับบริจาคหรืออะไรสักอย่าง
ก็เห็นว่าเขาขายไหมคะถามแม่ค้าแถวนั้นเนาะ
บ่
อืม
เออ
เห็นเห็นปุ๊บสะดุดปั๊บเลยบ่เดินเข้าในตลาดเลย
บ่ที่แรกนึกว่ามันแกไปเก็บมาได้จักขันหนึ่งบ่ถือมาถือมาหาขายหรือเปล่าใช่ไหม
อืมอืมอืมเนี่ยหัวใจทำ
อืม
ที่ไหนได้อยู่หลังรถเขา
อืมเต็มอยู่นะ
อืม
มาเป็นร้อยกิโลอ่ะ อืมอร่อยจริง
ไม่ได้เข้าไปตลาดหาลุงเด่นเลย
สมใจยาครับกินกินหอยอย่างเงี้ย
ตำบักหุ่งแซ่บๆนี้บ่ได้คันนี้ออกนี่
อืม เนาะ
มันสิออกหู <laughs> เผ็ด
นะมื้อนี้ก็จัดเมนูแซ่บๆสู้พี่น้องเบิ่งอีกนะคะเนาะกับเมนูแบบอีสานบ้านเฮาค่ะบ่ได้ตำบักหุ่งเมนูเด็ดเมนู
ครับ คนเหนือก็มัก
อืม
คนอีสานก็ชอบ
ค่ะ
อร่อยผมว่า
ค่ะ
กินน้ำกัน
กะ กินน้ำกันแซ่บๆจวดๆเพิ่นน่ะกล่องเต็มนาแล้วของลุงเด่น
ครับ ใครไปเจอหอยหอยขมอย่างนี้เนาะเจอเยอะอย่างนี้เนาะก็เอาเรามาทำกินกับตำบักหุ่ง
ค่ะ อืมทำได้หลายเมนูเนาะค่ะเนาะ
กินกับแคบหมูกินกับหอยเชอรี่อีกโอ้สุดยอดสวรรค์
ค่ะ อ่ะจังไดกะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกแน่เด้อจ้าเด้อหอยใหญ่สมซื่อล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
อืมง่ายเลย
นะใหญ่อีหลีอ่อนซ้อน <laughs> ก็สิหาก็สิพอจังซี่เนาะ
นี่ ยังไงครับป้าเนี่ย
อืม
หอยหอยเต็มน้ำหอยบ่จอย
อืมเต็มเลยหน้าเต็มเต็มเอสเลย
อ่าเข้าไปแล้วเนาะเนาะ
จ้า
จ้า
แซ่บหลาย
นะ
อ่าจะได้กันไปแล้วค่ะสวัสดี
เมนู
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดี
เอฟซี
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอฟซีพี่อ้อยด้วยเนาะ
ว่ามื้อนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเนาะ
จ้า
จ้า
บ๊ายบา
ค่ะ
ย
สวัสดีครับอืมหอย
ค่ะ โอ้ย
ดังฟากเอาเมื่อกี้อ่ะ
หอยน้อยๆเขากินบ่แซ่บเนาะมัน
บ่กิน
อืม
เผ็ดแขวเขาเนาะ
อืม
เออ แต่ก็ว่ามักอันที่เป็นโต
เนาะ
ครับ
ไหม
จ้ะ
แต่ว่าขันเป็นไข่ขาวๆอร่อยเลย
ไข่ขาวนั่นพอได้อยู่แต่ว่าหาตัวดำแล้วมันมันบ่ได้นะ
เบิดเลยแก
ครับครับครับ
อันนี้ก็ล้างคั้นมะนาวอย่างดีแล้วพอ
แซ่บ
อืม
เย็นหน่อยเราเสี้ยนหอยอยู่ดอกเราเอา
นะ
เต้
ออกหมดเลยจังซี่จังซี่
เขาเห็นนี่ไหมนี่ไหม
คุณนะกอง
บ่อันนี้เป็น
จงทองแน่นู่น
นี่นี่
ครับ
เรียนจงทองแน่
มองนี่นี่เห็นบ่มองที่มันเป็น
มันแซ่บอยู่เนาะ
อืมไป
หัวมันไหมเพิ่นสิจกออกจังซี่ทุกโต
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะคุณนะ ไปแล้วมาแอบซองแอบซองนี่เมนูลุงเด่นเห็ดปลาหัวปลาลาบปลา
ได้หมด
อืม
อันนี้เอาหัว
ไปแล้วจ้า
ยังไงเราเสี้ยน
I just wanna say, hey world, hey world, Hey world, you make me feel alive, alive.